สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะหน้าสดมาเลยทีเดียวนะ เป้เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ วันนี้เป็นการกักตัววันที่ 4 ของเป้แล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ทุกอย่างยังปกติอยู่ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะทุกคนเสื้อฉันทำไมยับเบอร์นี้เนี่ย วันนี้ค่ะทุกคนเป้จะมารีวิวขนมจากประเทศเวียดนามให้ทุกๆคนได้ ชิมไปพร้อมๆกับเป้เลยว่ามันจะอร่อยไหมนะคืออย่างนี้ค่ะก่อนที่เป้จะโดนกักตัวเนี่ยคือเป้ได้ไปร้านเอเชียแถวแถวบ้านเป้มานะแล้วก็ไปเจอขนมตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นขนมจากประเทศเวียดนามนะทุกคนมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะภาษาเวียดนามอ่านไม่ออกนะแต่เท่าที่ดูมันน่าจะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นขนมที่มันอยู่ในช่องแข็งหรือว่าช่องฟิตนะเวลาเราจะกินอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะต้องเอาออกมาวางไว้ข้างนอกให้มันละลายหรือถ้าเรารอไม่ได้เนี่ยทุกคนเราก็จะต้องเอามาใส่ไมโครเวฟนะ รายละเอียดทุกสิ่งอย่างอ่านไม่ออกค่ะทุกคนเพราะมันเป็นภาษาเวียดนามนะเดี๋ยวมันจะอร่อยไหม มันจะเป็นยังไงเป้จะมาชิมไปพร้อมๆกับทุกคนเลยแล้วกันนะแต่แอบกระซิบค่ะทุกคนคือขนมตัวนี้เจ้าของร้านเขาแนะนำมานะว่าเฮ้ยเป้เนี่ยเรากินตัวนี้แล้วมันโอเคมากเลยมันอร่อยเหมือนเรากินทุเรียนบ้านเราเลยนู่นนี่นั่นโอ้โหโฆษณาเยอะเวอร์วังมากเป้ก็เลยได้หยิบมาเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงจะอร่อยอย่างที่เขาพูดไหม เราจะมาชิมพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องตัดซองก่อนนะทุกคน ทุกคนคะราคาเนี่ยเป้จำไม่ได้นะว่าราคาที่เป้ซื้อมาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าวันนั้นที่เป้ไปซื้อเนี่ยคือหยิบมาเยอะมากแล้วก็จ่ายเงินทีเดียวเวลาเป้ไปช้อปปิ้งหรือว่าไปซื้อของเนี่ยเป้จะเป็นคนไม่ค่อยดูราคาสินค้าค่ะทุกคนคืออยากกินอะไรอยากได้อะไรก็คือหยิบหยิบหยิบแล้วก็รอจ่ายตังค์ทีเดียวคือเวลาเช็คบิลทีก็หน้ามืดเหมือนกันค่ะทุกคน โอเคเป้ตัดซองเสร็จแล้วนะมันก็จะแบบนี้ค่ะ แพคเกจจิ้งเขาโอเคมากเลยนะคะนี่ หนึ่งซองค่ะหนึ่งซองใหญ่แบบนี้นะคะมันจะมีซองเล็กๆแบบนี้4ชิ้นนะใน1กล่องมันจะมี4ชิ้น น่ารักค่ะคือรูปแบบรูปทรงเขาน่ารักมากๆเลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะคือรูปร่างคล้ายๆกับขนมไหว้พระจันทร์บ้านเราเลยอ่ะทุกคนเป็นห่อหรือว่าเป็นขนาดชิ้นประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเป้แกะให้ดูเลยค่ะชิมไปพร้อมๆกันค่ะ กลิ่นทุเรียนแรงมากขอบอก ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในซองในถุงนี้มันก็จะมีกันชื้นอะทุกคนแค่นี้ เอาทิ้งไปนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนี้ นี่ค่ะ รูปทรงมันก็จะประมาณนี้นะ ขนมเปี๊ยะแหละทุกคนดูแล้วเนี่ย มันเป็นขนมเปี๊ยะเหมือนขนมเปี๊ยะบ้านเรา เดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่า มันจะเป็นยังไง กลิ่นทุเรียนแรงมากทุกคน แล้วก็ เหมือนกินทุเรียนจริงๆเลยอะจริง อารมณ์เหมือนเรากินเนื้อทุเรียนจริงๆนะ แล้วก็ ด้านในเนี่ยค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย คือมันเป็นเนื้อทุเรียนล้วนๆเลยอะ กลิ่นทุเรียนแรงมาก เนื้อแป้งก็ นุ่มเหมือนขนมเปี๊ยะบ้านเราค่ะทุกคน เหมือนขนมเปี๊ยะแบบ ไส้ถั่วไส้อะไรทั่วไปของบ้านเราแหละ อร่อยมากๆเลยอ่ะทุกคน ไปหาซื้อมากินได้นะทุกคนตามร้านเอเชียน่าจะมีขาย แต่ว่าในมิวนิกนี่ร้านแฟนเป้ไม่มีขายนะ เพราะว่าเป้ถามเขาแล้ว แต่อร่อยมากจริง ต้องไปจัดค่ะ ทุกคนคะอย่าพยายามกินอาหารตอนเย็นเหมือนเป้นะ เพราะว่า <laughs> แต่ก่อนนี้เป้จะไม่ค่อยกินอะไรตอนกลางคืนนะทุกคน เพราะว่าอิ่มแล้วนอนไม่ค่อยหลับ มันแน่นท้อง แต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานค่ะทุกคน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน มันก็เลยชินปากไง พอถึงเวลาจะเข้านอนปุ๊บเอาอีกแล้ว ท้องร้องอีกแล้ว ไม่รู้เป็นประเภทไหนเนี่ย อร่อยมาก เพื่อนๆคะถ้าเกิดว่ากินกับกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะไปว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะกินกับชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนเรากินทุเรียนจริงๆเลยเพราะว่ากลิ่นทุเรียนมันแรงมากๆเลยนะ แต่น่าเสียดายราคาเป้ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าแบบ วันนั้นหยิบมาไม่ได้ดูราคาจริงๆว่าเท่าไหร่เสียดาย แต่ไม่น่าถึง 4-5 ออยแหละประมาณเนี้ยดีไม่ดีไม่ถึงด้วยไม่แน่ใจนะ อร่อย กินแล้วก็นอน <laughs> คำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนกินชิ้นเดียวพอวันนี้กินหมดไม่ไหวหวาน อร่อยสุดยอดเลย เพื่อนๆคะก็ช่วงนี้นะรักษาสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ไวรัสเนี่ยกำลังระบาดมากๆเลยทีเดียวนะยิ่งในเขตของ มิวนิกนี่คือเยอะมากๆจริงๆนะในส่วนของตัวเป้ค่ะตอนนี้ก็นะรอเอกสารจากทาง กิสุนไฮอัมส่งมายังไม่มีมาแล้วก็วันที่ 25 นี้เดี๋ยวเป้จะต้องไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เป้ไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการอะไรเลยมันอาจจะเป็นไปได้ที่เป้ไม่ได้ติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูก่อนนะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็ว่างๆค่ะไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรทำก็เลยมารีวิวขนมตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูนะอยากจะบอกว่ามันโอเคมากๆเลยกินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนของประเทศเวียดนามนะเป้ให้คะแนนไปเลย10เต็ม10ไปเลยค่ะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็เฮ้ยถ้ากินกับกาแฟตอนช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเป้ว่ามันโอเคมากเลยนะ ก็อร่อยค่ะสำหรับคนที่ กลัวอ้วนนะก็พยายามอย่ากินกลางคืนนะเพราะว่ามันหวานค่ะค่อนข้างหวานเลยทีเดียวนะอารมณ์เหมือนขนมเปี๊ยะไส้ถั่วอะไรแบบเนี้ยแบบของบ้านเราแต่แค่นี้มันเป็นขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามีอะไรอร่อยๆเป้จะมารีวิวให้ชมกันนะแล้วก็ช่วงนี้เป้ก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะของกินในบ้านก็ใกล้จะหมดเต็มทนแล้วนะแล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปวิดีโออะไรด้วยจะแต่งตัวก็แต่งไม่ได้เพราะว่าสมบัติค่ะดูทุกคน คือเป้อยากจะบอกว่าคือเป้เตรียมหมดแล้วนะคือเพื่อที่จะ ย้ายบ้านแล้วค่ะก็ไม่มีพื้นที่ไม่มีเสื้อผ้าก็เก็บใส่ลังหมดแล้วนี่เป้ใส่เสื้อตัวนี้มาประมาณ4วันแล้วทุกคนไม่ซักด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้เป้จะต้องขอตัวไปแปรงฟันแล้วก็นอนก่อนนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ชนะค่ะ